สวัสดีครับผม กีตาร์เบสิก ดอท เน็ต นะครับวันนี้ก็นะครับจะมานะครับไขข้อข้องใจนะครับในส่วนของเพลงในส่วนนะครับเพลงนี้นะครับมีคนถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะ นะครับเวลาผมดูคลิปนู้นคลิปนั้นคลิปนี้คลิปนู่นนะครับรู้สึกว่าเล่นไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปดูต้นฉบับด้วยต้นฉบับก็จะเล่นลักษณะนะครับด้านในประมาณนี้นะครับส่วนคนอื่นก็จะเล่นด้านนอกกันประมาณนี้ไม่เหมือนนะครับแล้วจะทำยังไงให้มันเล่นเหมือนที่สุดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาคุณเล่นเพลงอะไรแล้วนะครับผมเมื่อคุณเล่นไปแล้วนะครับเพลงนั้นก็ เป็นเพลงของคุณไปแล้วนะครับครึ่งหนึ่งก็คือคุณสามารถที่จะเล่นนะครับ improvise นะครับในรูปแบบของตัวคุณเองได้เลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเล่นเหมือนต้นฉบับหรือเล่นเหมือนใครนะครับแต่ว่าวันนี้เพื่อนะครับเป็นการไขข้อข้องใจนะครับก็จะมานะครับแชร์ให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของคอร์ดนะครับถ้าเป็น D นะครับ major เซเว่นก็ อันนี้เล่นตามนี้เลยนะครับที่ผมเคยแนะนำไว้นะครับ ก็คือเล่น fret ที่ห้าใช่ไหมครับตั้งแต่สายที่ห้าลงไปลักษณะนี้นะครับ นะครับจากนั้นเล่น บาร์หรือว่า fret ที่หกนะครับสายที่สามนะครับจากนั้นก็เป็น fret ที่เจ็ดนะครับสายสี่กับสายสองลักษณะนี้นะครับ อ่า อันนี้ต้นฉบับเล่นประมาณนี้ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ C sharp minor ใช่ไหมครับอ่า C sharp minor เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับแต่ว่านะครับ นะครับต้นฉบับนะครับในเพลงเขาจะเล่นประมาณนี้นะครับก็คือนะครับให้เราเล่น fret ที่นะครับเก้านะครับคือ fret นี้นะครับ ให้เล่นสายที่หกนะครับ แล้วก็สี่ สาม สองนะครับ สายหนึ่งเนี่ยนะครับให้ใช้ตรงนี้นะครับปิดไว้นะครับ นะครับ ปิดนะครับแล้วก็สายห้าก็ใช้นะครับนิ้วชี้เหมือนกันปิดไว้ สายหกเนี่ยกด สี่ สาม สอง ส่วนสายที่ห้า นะครับเล่นแล้วจะไม่มีเสียงครับอ่าสายที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับ นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับจังหวะผมจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าผมได้แชร์ไว้แล้วนะครับก็ไปตามดูได้นะครับ คลิปที่ผมทำไว้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับอ่ะในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของนะครับ F sharp minor นะครับ F sharp minor นะครับ ในเพลงนะครับ ครับบางทีต้นฉบับเขาก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ นิ้วชี้นะครับกดสายที่สี่นะครับเฟรตที่แปดนะครับ ส่วนนิ้วกลางก็กดนะครับสายที่ห้าเฟรตที่เก้านะครับ นิ้วนางกดสายที่สาม แล้วก็นิ้วก้อย กดสายที่ สองนะครับเฟรตที่เก้านะครับ นิ้วชี้ นะครับนิ้วชี้ก็จะปิดนะครับในส่วนของสายที่หนึ่งในลักษณะนี้ครับ อ่า นะครับอันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับถ้าไม่ถนัดก็นะครับมาเล่นตรงนี้ นะ นะครับถ้าไม่ติดอะไรก็เล่นไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ คอร์ดนะครับ B minor นะครับ B minor ก็จะนะครับอ่าเล่นลักษณะนี้นะครับ คือจับเหมือน C sharp minor นะครับ อ่านี่ C sharp minor นะครับเล่นเฟรตที่เก้า B เล่นเฟรตที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นคอร์ดที่แบบว่านะครับ คนแต่งเพลงเขาก็ create คอร์ดเอาไว้นะครับ จะไปหาเปิดดูตามนะครับหนังสือคอร์ดก็อาจจะเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยมีไม่มีเลย <laughs> อ่า นะครับแถมอีกนิดนึงนะครับในต้นฉบับที่เล่นนะคอร์ด E นะครับคอร์ด E อ่าคอร์ด E เขาจะเล่น เฟรตที่เจ็ดนะครับอ่ารวบลักษณะนี้นะครับ อ่าเขาจะทาบตั้งแต่นะครับสายที่ห้าลงไปเฟรตที่เจ็ดนะครับอ่าแล้วก็จะมีการเล่นนะครับสายที่สองนะครับ อ่าเป็นเฟรตที่สิบกับเฟรตที่เก้า อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะ อันนี้ผมจะเล่นแบบคอร์ด สไตล์ผมเลยนะผมจะไม่ใช้คอร์ดเหมือนต้นฉบับนะครับคอร์ดต้นฉบับก็ลองไปเทียบกันเองนะครับ อ่าไปเทียบกันเองเลย นะครับ ลักษณะการเล่นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร นะครับเธอต้องเลือกนะครับตรงนี้นะครับ B minor แล้วก็ C sharp minor นะครับ B minor C sharp minor เธอต้องเลือกเธอต้องเลือกเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ให้ตัวเองไว้นะครับแล้วก็ C sharp minor แล้วก็ไป F sharp นะครับตัวเองไว้ ตัวเองไว้ ตัวเองไว้ ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไงตรงนี้ก็ไปนะครับ B minor เลือกเขาไงแล้วก็ไป G นะครับยังจำได้ไหมที่รัก รัก รักที่รักนะครับตรงนี้จะเป็นคอร์ด E นะครับเล่นตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะไปขึ้นท่อนฮุกก็อ่าในส่วนต่อไปก็จะเป็นท่อนฮุกใช่ไหมครับจะเล่นเป็น A นะครับหรือว่าจะเป็น A major เซเว่นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา เธอบอก ที่บอกว่าเธอ อ้าว เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ท่อนฮุกนะครับ ท่อนฮุกนะ ท่อนฮุกจะเล่นเป็น A major เซเว่น หรือว่า A ธรรมดาก็ได้นะครับอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นานะครับที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มี วันกลับมาอ้าวเฮ้ย อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน นะครับคอร์ดก็จะเริ่มต้นจากคอร์ด A ใช่ไหมครับ อ่า จากนั้นก็จะเป็น C sharp minor จากนั้นก็จะไล่ไปนะครับเป็น C minor แล้วก็เป็น B minor นะครับเป็น E นะครับ A นะครับ C sharp minor นะครับ C minor B minor นะครับ ตรงนี้ก็ย้อนกลับมานะครับ C sharp minor แล้วก็เป็นคอร์ด D นะครับแล้วก็ เป็นคอร์ด E นะครับ ถ้าจะเล่นให้เหมือนต้นฉบับก็อย่างที่บอกไว้นะครับก็คือคอร์ดที่เป็นคอร์ด นะครับ อ่า C sharp minor ก็มาเล่นตรงนี้ นะครับ คอร์ด B minor B minor ก็มาเล่นตรงนี้ นะครับ คอร์ดที่เป็นคอร์ดนะครับ F sharp minor ก็มาเล่นตรงนี้ครับ นะครับคอร์ดที่เป็นคอร์ด E ก็มาเล่นตรงนี้ นะครับ ตำแหน่งนะครับแล้วแต่ถนัดนะครับลักษณะการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่านะครับคงจะไขข้อข้องใจได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอบคุณกันนะครับที่ติดตามกันมานะครับขอบคุณครับ